โรงเรียนดรุณาราชบุรีประสบความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพส ไฟว์ Step ภายในระยะเวลาเพียง สาม ปี จนกลายเป็นโรงเรียนเอกชนต้นแบบของประเทศ ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง คิดเชิงระบบ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และต่อยอดสู่โครงงานนวัตกรรมและปัญญาประดิษฐ์ ผ่านเทคโนโลยีอย่างเป็นรูปธรรมจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้หลายสถานศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมพัฒนานำไปสู่พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ เรื่องการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาไทย ด้วยการพัฒนานวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมผู้เรียน ระหว่างโรงเรียนในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรีรวม สิบสอง แห่ง ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือผว.โดยมีบาทหลวงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อภิสิทธิ์กฤษเจริญ เป็นประธานกล่าวเปิดงานและมีดอกเตอร์ศักดิ์สินโรสรานรม ประธานกรรมการบริหารผว.บรรยายเรื่องการพัฒนาเพื่อพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา ความร่วมมือครั้งนี้มุ่งยกระดับสมรรถนะผู้เรียนทุกช่วงวัย พัฒนาครูและระบบการเรียนรู้ ควบคู่การประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐานไทย ให้สอดคล้องทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างยั่งยืน